แล้วตอนไปตอนไปไป
หายเอาเอง แล้วพี่น้องประชาชนไปก็ไม่มีเงินกลับมาแล้วใช้หนี้มาแล้วไอ้ที่นาก็จะหลุดไล่ผู้ในหน้าที่รับคนไปเนี่ยนะฮะมีที่จำนองที่นาให้เสร็จเรียบร้อยเลย
อืม
พอจำนองให้ด้วยดอกเบี้ยเท่านี้เท่านี้ปั๊บเอาเงินไปก่อนเลย
แพง อืม
กลับมานี่ยังใช้ไม่หมดเลยครับเงินก็ไม่มีแล้วเอาเงินที่ไหนไปไปโรงพักเอาไหนไปศาลไปฟ้องล่ะครับเพราะรัฐปล่อยให้สู้กันเอง
ใช่
เนื่องจากรัฐปล่อยให้เขาต้มกันเองโดยไม่มองว่าประชาชนของคุณเนี่ยเป็นทรัพยากรของชาติ
อย่าง ไอ้อย่างที่
คุณไม่ให้เกียรติคนไทยด้วยกันที่ผ่านมานะครับเป็นอย่างนี้จริงๆฮะ
ที่ที่ต้มกันทุกปีทุกปีเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็หนีไปพ้นแถวชัยภูมิ ถูกต้มไปเก็บ ผลไม้ป่าที่ประเทศสวีเดน
ท่านพูดเมื่อวานนี้นะครับบอกว่า เรื่องฝีมือแรงงานที่จะใช้แรงงานเนี่ย อันนี้เขาบอกว่าก็คงจะต้องใช้แรงงานต่างด้าวบ้างนะครับคือในบ้านเรา นะฮะแต่ต้อง ขึ้นทะเบียนเท่านั้นเองท่านจับให้มันเข้าหมวดเข้าหมู่
ครับ
นะฮะ ต้องทำให้เร็ว รุ่นแรกเนี่ยใช้การต่อยอดรุ่นต่อไปก็ทำให้มันทำใหม่ให้มันยั่งยืนนะครับให้มันชัดเจนท่านพูดไว้อย่างนี้แล้วนะฮะ
ครับ
ท่านบอกว่าในเรื่องของประชาชนที่มีรายได้น้อย วันนี้กำลังจัดทำร่างพระราชบัญญัติหลักประกันทางธุรกิจให้กับประชาชน สามารถนำทรัพย์สินที่มีมูลค่ามาใช้เป็นหลักประกันการชำระหนี้ได้ก็คือเอาเนี่ยไปกู้มาแล้วเอาหลักทรัพย์ไปอย่างนั้นใช่ไหม
อย่างนั้นแหละ
และคิดว่าพอกู้แล้วใช้หนี้ได้ไหม
ปัญหาคือวันนี้เรามีเครดิตบูโรใช่ไหมที่เขาว่าน่ะ
ฮะ ครับ อืม
ติดหนี้ติดสินเราไปกู้แบงค์ไม่ได้
ครับ
นายกก็เลยจะหาทางเอาพรบนี้แหละ
หาทางให้กู้ได้ ฮะ
แต่เชื่อผมแต่ท่านนายกแก้อย่างนี้ก็แก้ไม่ได้หรอก มันต้องมันต้องเอาเป็นเรื่องใหญ่เลยนะเรื่องเรื่องหนี้สินนี่
ไอ้เกิดบูโรทั่งขึ้นมาอะไรเนี่ยนะครับมันก็เหมือนพวกมันกันเองอะนะครับ
อืม ใช่
คอยส่งสัญญาณเตือนกันเฮ้ยไอ้นี่ไม่ดีเว้ยไอ้นี่ดีเว้ยดีน้อยดีมากก็แล้วแต่เถอะนะครับก็เป็นคนที่ต่อไปนี้แล้วหาเงินไม่ได้เลย
ถูก ใช่
ใช่ไหมครับ
แล้วธนาคารเขาก็บอกกันนะ นายอาทรติดหนี้ธนาคารนี้โน้รู้หมดเลย
เขา มันออกหนังสือมาว่าอนุญาตนะ
<laughs> นั่นน่ะสิ
คนที่เป็นหนี้ทุกคนยอมหมดนะฮะ
เออ
แล้วนั้นก็เลยตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยฮะติดหนังหมาหมดเลยนะฮะ
เขารู้หมด เพราะว่าที่ที่ว่า
แล้วเป็นไงฮะสู้ไงสู้ในตัวเองนะฮะ
ที่ว่า ที่ว่าเป็นความลับไม่มีหรอก
ไม่มีครับตอนนี้ไม่มีแล้วฮะมันบอกกันหมดแล้วรัฐก็รู้ครับ
อืม
ว่าวันนี้คนในชาติของเราเองเนี่ยถูกต่างชาติกำหนดอะไรไว้ให้
ใช่
พวกคนมีเงินกำหนดอะไรไว้ให้
น้ำซ้ำธนาคารส่วนใหญ่ก็ สิงคโปร์มันยึดไปเกินครึ่งแล้ว
ท่านบอกว่า ปัญหาเดิมก็คือมันต้องมีหลักประกันถ้าใครไม่มีหนี้มากก็กู้ไม่ได้ใครมีหนี้มากก็กู้ไม่ได้ผมก็อยากจะช่วยตรงนี้นะคนที่มีหนี้นะฮะ
ครับ
ก็ต้องช่วยกันนะครับอย่าให้หนี้ศูนย์ก็แล้วกัน
เห็นไหม
หมายความคุณกู้แล้วคุณต้องใช้หนี้ได้
ก็ต้องนี่แหละนี่แหละสำคัญ
พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวยังมีรับสั่งนี้เลย
ใช
บอกว่าการเป็นหนี้นะ
่ มันไม่ดีนะ
เป็นได้แต่ต้องคำนึงว่าใช้หนี้ได้
ใช่
ตัวนี้สำคัญนะฮะ
ครับ
นี่นะฮะ ผมก็บอกว่าถ้าหนี้เก่ามีอยู่แล้วแต่มันมีหนี้ค้างอยู่แล้วจะขายไม่ออกเออมันมีสินค้าอยู่แล้วขายไม่ออกขายไม่ได้ก็ประเมินมาสิ
เออเนี่ยประเมินประเมินทรัพย์สมบัติที่มีนั่นแหละ
เออ คุณมีหนี้ใช่ไหมคนนี้คุณหม้อหม้อไฟฟ้าคุณมีอยู่เท่าไหร่
อืม
ที่ยังขายไม่ออก
ครับ
ประเมินมานะฮะแล้วก็เป็นหลักประกันกู้ยืมยืมเงินเงินด่วน ต่อไป นะฮะ เขาบอกว่าในเมื่อในเรื่องของ Nano Finance เนี่ยนะฮะ เขาบอกว่า ประกอบกันวงเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาท รายได้และดอกเบี้ยก็ไม่เกิน สามสิบหก ต่อปีนะครับก็อย่างน้อยก็แก้ไขปัญหาทางการเงินระยะนี้ไปก่อนป้องกันปัญหาหนี้นอกระบบที่สูงกว่านี้มากนักปัจจุบันก็มีผู้ได้รับอนุญาตจากกระทรวงการคลังไปปล่อยสินเชื่อประประเภทไปแล้วสี่ สี่รายนะครับมีคนยื่นคำขอเข้าร่วมโครงการคือบริษัท บริษัทนะยี่สิบรายคาดว่าจะเริ่มให้สินเชื่อได้คือบริษัทเอกชนเนี่ยไปยื่นกระทรวงการคลังขอเป็นคนปล่อยหนี้
เสร็จ
ก็ในความดูแลของกระทรวงการคลัง
พูดก็พูดแต่เพราะว่านะ
ครับแต่ก็ยังกู้อยู่นะ
ทั้งหมดปัญหาของประชาชนเนี่ยนายกหนักใจเรื่องนี้แหละ
ครับ
เรื่องราษฎร
มีหนี้
มีหนี้มีสินนี่แหละ
มันมีเพิ่ม
นอกนั้นท่านก็นะครับท่านก็สรุปคร่าวๆบอกว่า ตอนนี้ก็กระทรวงมหาดไทยได้จัดตั้ง ตลาดนัดชุมชนแล้ว สองพัน กว่าแห่งท่านว่านะ ก็ให้เป็นสถานที่ขายผลิตภัณฑ์โอท็อป แล้วก็มีผู้ร่วมเข้ามาจำหน่ายแล้วที่มากกว่า แปดหมื่นสามพัน ราย ท่านว่านะครับนอกจากนั้นก็ได้ไปมอบ เอกสารสิทธิที่ดินนะครับให้ประชาชนผู้ซึ่ง ที่ทำกิน ไม่มีที่อยู่อาศัย ระยะที่หนึ่งก็เนื้อที่ทั้งหมด ห้าหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่ ในสี่จังหวัด ระยะที่สองก็เนื้อที่ ห้าหมื่น กว่าไร่ในแปดจังหวัด ระยะที่สามก็ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อีก ห้าหมื่น กว่าไร่ในอีกสิบเจ็ดจังหวัด ที่เหลือนะครับ พื้นที่เป้าหมายที่จัดสรรไว้ทั้งหมดก็ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ไร่ นี่คือสิ่งที่ที่นายกพูด
ครับ
เราประพักก่อนไหม
ก็ก็มีหลายๆเรื่องนะท่านพูดถึงเมื่อวานนี้ที่ความเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ก็มีเหมือนกันท่านก็พยายามจะให้เป็นไปได้ท่านก็จัดงานด้วยแหละฮะ
ครับ ครับ
พฤษภาเนี่ยฮะ <laughs> ติดตามนะฮะเขาบอกติดตามติดต่อมาสงสัยก็ถามมาอย่าไปบอกว่าเออไม่รู้จะไปที่ไหนนะไม่แล้วนะเออไม่แล้วนะ ผมพูดหลายครั้งแล้วนะโครงการตลาดนัดชุมชนวันนี้ไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้ชื่อนี้ชื่อยาว เออวันนี้เขาบอกว่าไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้ เขาบอกมีหลายอย่างนะครับช่วยเหลือเกษตรกรโอท็อป ผมอยากให้เป็นเรื่องของเกษตรกรจริงๆอย่าเอานายทุนเข้าไป เห็นยังครับ
สะท้อนถึงใคร
ฮะ
เพราะตอนนี้เกิดกระแสนะกระแสที่บอกว่าพวกนายทุนนี่เอายาฆ่าเอายาไปฉีดในตัวหมูตัวเห็ดตัวไก่
เออ
ฮะ
สุดท้ายเด็กก็ สิบสองปีก็มีรอบเดือนแล้ว
อืม
เอานี่นี่หมอเขาพูดจริงๆ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
แล้วหมอก็บอกว่า
มีตัวอย่างด้วย
ไอ้ถั่วเหลืองจากอเมริกา จี เอ็ม โอ ตัดแต่งพันธุกรรมทางนั้นแหละ มันไม่อยู่ไหนมันก็ไปอยู่ในปลาในเป็ดในไก่ นี่หมอก็ว่า
แล้วว่าแล้ววันนี้จะดีกันยังไง
โรคบางโรค มันดื้อยาด้วยนะ
ครับ อ่ะ พักกันสักครู่
พักสักครู่ครับ
ครับ ท้ายแล้วสิคุณ
ครับศูนย์สองครับ
ฮะ
ครับ
เก้าศูนย์สองหนึ่งสามสามถึงสามสี่นะครับ
ครับ
ท่านโทรเข้ามาแสดงความคิดความเห็นกันได้นะครับ
อืม
ฟ้าฝนตกหรือไม่
ก่อนก่อนทานข้าวกลางวัน
ฮะ ครับ
ก่อนก่อน ก่อนพระฉันเพล
<laughs>
<laughs> ทำไมล่ะพระฉันสิบเอ็ด
อ่า
สิบเอ็ดนะ
อ๋อเดี๋ยวสิบเอ็ดแล้วเดี๋ยวพระฉันได้แล้ว
อ่า ครับ
นั่นแหละสิ
ฮะ
พระคุณเจ้าก่อนฉันเพล
อ่ะ ก่อนก่อนตอนนี้มีข่าวที่อยากให้อ่ามีเรียนให้ท่านผู้ชมทราบนิดหนึ่งอาจารย์ครับ
ครับ
จากนครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาได้ไปจับกลุ่มนะครับนายนิพนธ์ซึ่งภายหลังเนี่ยทราบมาว่า นายนิพนธ์เนี่ยเคยดำรงตำแหน่งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลถ้ำใหญ่
คนชื่อนิพนธ์เนี่ยนะ
นิพนธ์เนี่ยฮะ
เออ
สทสท
อ่าเป็นอดีตสทนะครับ
ก่อนเป็นสทเป็นผู้ใหญ่บ้านเลยนะ
ก็สทสมาชิกสภาเทศบาล
ห้า
ใช
ห้า
่
ครับ อยู่ที่ทุ่งสงนครศรีธรรมราช
ไม่ใช่สิบ
ก็เป็นนักการเมืองท้องถิ่น
ครับ
ไม่ใช่สิบโทนะ
ฮะตอนแรกผมอ่านทีแรกเอ๊ะเป็นสิบโทหรือเปล่า <laughs> นะฮะปรากฏว่าหลังจากที่พ้นตำแหน่งไปแล้วเนี่ยอาจารย์
สมาชิกสภาเทศบาล
อืม
ก็คงจะนึกว่าเอ๊ะเราจะควรจะทำกิจหากิจกรรมอะไรทำ
ชักมีเงิน
ว่างงานว่างงานอยู่
หารายได้ในการที่จะดูแลตัวเองดูแลครอบครัวปรากฏว่าไม่ได้ทำคนเดียวนะฮะอาจารย์ก็ร่วมกับนายธวัชชัยแก้วสุนนท์อายุสามสิบเอ็ดปีด้วยนะครับโดนตำรวจจับนะครับเนื่องจากว่าค้ายาเสพติด
อ้าว
อ๋อ
โอ้โห
นะฮะ ค้ายาบ้าเนี่ยนะครับตำรวจไปจับมาได้เนี่ยนะครับเป็นยาบ้าในจำนวน สี่พันแปดร้อยหกสิบแปด เม็ด
อืม
ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายและยังมีอาวุธปืนลูกซองยาวขนาดเบอร์สิบสองจำนวนหนึ่งกระบอกและเครื่องกระสุนปืนจำนวนหนึ่ง
อ๋อนี่ทั้งพ่อทั้งลูกนะ
นะครับ ฮะร่วมกันอ่าแล้วก็ตำรวจก็เลยจับได้นะครับ
อบอุ่นดิ ติดคุกทั้งพ่อทั้งลูก
ครับ
ดีไม่มีลูกสะใภ้เข้าไปด้วย
ฮะ ก็เป็นผู้ที่มีอิทธิพลในเรื่องของการค้ายาเสพติดระยะหลังเนี่ยนะครับเป็นเรียกว่ารายใหญ่พอสมควรเพราะว่าจับได้เนี่ย
อืม
สี่พัน กว่าเม็ดเนี่ยนะครับรวมทั้งอาวุธปืนด้วยนะครับ
แต่ฟังดูถ้าฟังแบบ เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเนี่ยนะ
ก็ไม่รู้เรื่องดีครับ
ฮะ
มันก็เป็นเรื่อง ปกติไปแล้วแต่มองลึกๆนะนะครับ
ฮะ
ท่านประยุทธ์มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากเลยนะ ที่น่ากลัวมากวันนี้คือข้อที่หนึ่งประชาชน ติดหนี้ ไอ้เรื่องที่สองยาบ้ามีขายทุกหมู่บ้านเลย
ครับ
เอาท่านนายกลงยกตัวอย่างที่ว่าหมู่บ้านใดในประเทศไทยที่ไม่มีการขายยาบ้าบ้างล่ะ เอานี่ก็ได้นักเรียนก็ได้เอา
ฮะ
มีโรงเรียนมัธยมโรงเรียนไหนที่ กล้าการันตีว่าโรงเรียนข้าพเจ้าไม่มียาเสพติด
ครับ
มาแพร่พันธุ์ลูกศิษย์ลูกหาเลยนี่
บางโรงเรียนน่ะรู้ตัวว่าดี
อันตรายจริงๆ
บางโรงเรียนรู้ตัวว่าดีนะ แต่ให้ตอบก็ยังไม่กล้าตอบ
ไม่กล้า
จริงๆ
ตอบไหมล่ะ
เขาบอกไม่แน่ใจบางทีไอ้ที่เล็ดลอดไปก็มีเหมือนกัน
เออ
นี่เป็นอย่างเงี้ย
น่ากลัวมากนะ
มันเลยกลายเป็นวันนี้อาชีพไหนที่หาเงินได้เร็วที่สุด ขายยาบ้า
ก็นั่นแหละสิ
แล้วขายยาบ้าขายยังไงก็เอาอย่างเอาอย่างคนขายที่มีในตำรวจหรือใครหนุนหลังอยู่นะครับ
เออ
ฮะ
ใครเป็นคนหนุนหลังฮะ
นักนักการเมือง
ประชาชนอย่างคุณสมบูรณ์ทองสมบูรณ์หรือผมอะไรเงี้ยนะฮะ
ฮะ
ร้อยใครไปขายยาฮะ ไม่เกินสองวัน จะโดนจับได้
ไอ้เรามันขายไม่ได้
เพราะเขารู้ว่ายาสมบูรณ์ แต่ถ้ายาของผู้กำกับ
เออ
ฮะ
ไม่เป็นไร
กำกับหนังกำกับละครลิงผมไม่ทราบนะ
เออ
พอมาที่คำผู้กำกับกันแล้วกันฮะ
ฮะ
มันขายไปเถอะ
ครับ
แล้วใครทับเส้นทางก็ไม่ได้ด้วยนะ
โอ้
เนี่ยเป็นอย่างนั้นฮะ สังคมวันนี้ผมว่าทหารนะเขารู้ แต่เขาต้องค่อยๆไป
อืม
นะค่อยๆไปคนเหล่านี้ต้องเอาให้หมด
แต่แต่แต่อยากแต่เชื่อว่ายังไงท่านก็ต้องทำแน่นอน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องทำ
แต่ตอนนี้ยังไม่อยากพูดแต่พูดไปจะขายหน้าตัวเองแต่ท่านทำ
ไม่อยากเปิดศึกหลาย
ฮะ
อันตรายมากเลยนะ
ด้านคุณ
อืม
พูดไปพูดมาเนี่ย ถ้าคิดจริงๆน่ะนอนไม่หลับเลยนะ
ฮะ
ครับ ท่านท่านพูดท่านพูดจบแล้วฮะ
จบแล้วฮะผมกำลังจะย้อนไปนิดนึงอาจารย์เรื่องของการค้ายาเสพติดเนี่ยเมื่อวานนี้นะครับผมได้เห็นข่าวอยู่ข่าวหนึ่งเป็นอดีตนักกีฬาทีมชาติด้วย
ครับ
เอ
และเป็นนักกีฬา
อเหรียญทอง
คนพิการด้วยอาจารย์
โอลิมปิกด้วย
ครับก็ไม่มีทาง
สองเหรียญน่ะ
คือเขาบอกชีวิตตกอับเลยไม่รู้จะทำยังไงในการที่จะเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูตัวเองก็เลยหันมาค้ายายาเสพติดมาค้ายาบ้าก็โดนจับไปด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
เออ
ครับ
ซึ่งอดีตเนี่ยเคยเป็นคนที่ สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาตินะครับเป็นนักกีฬาคนพิการอาจารย์ นะครับก็เป็นอีกเรื่องอีกหนึ่งตัวอย่าง
อืม ตัวเธอตัวเขาก็เป็นพิการด้วยหรือเปล่า
เป็นพิการด้วย
เอาวิวแชร์วิวแชร์
วีลแชร์
รอวิ่งแชร์ด้วย
เขาเป็นนักพุ่งเหลาได้โอลิมปิก
ฮะ
รู้สึกจะสองสมัยบ้างเนาะ
ครับ
อ้าว
ได้เหรียญเลย
คุณสมบูรณ์
เหรียญทอง
ถ้าถ้าพูดอย่างเงี้ยผมผมอายหน้าแทนรัฐบาลฮะ
ฮะ
ผมไม่โทษตัวเขาเลยนะฮะ
ก็นั่นน่ะสิ
ครับ
ผมไม่โทษตัวเขาเลย ตัวเขาเองก็ เป็นนักกีฬาให้กับประเทศชาติ
ครับ
อืม
จะไปทำมาหากินเหมือนคนที่สมบูรณ์ สามสิบสองเหมือนเขาก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้
ฮะ
และเหตุไฉนยายเล่าเขาต้องตกอับถึงขนาดไม่มีจะกิน
เขาว่าเขามีภาระต้องดูแล
ต้องไปทำในสิ่งเหล่านั้น ครับ
ครอบครัวเขานะ
ฮะ
หกคน
ครับ
เนี่ยฮะ
คนพิการดูแลคนดี
อืม
ก็เพราะว่าคนพิการเองก็สามารถที่จะทำงานเพื่อเพื่อชาติได้
เออ
มีชื่อเสียงได้
ใช่
การดูแลมันมันยังไงล่ะครับ เราจะบอกว่าคนเราถึงแม้จะจนยังไงก็อย่าไปอ้างความจนเลย
เออ
ฮะ
ทำความดีเรื่องสำคัญกว่า แต่บางคนความระดับความคิดไม่เท่ากัน
ผมเคยเคย
แต่บางคนน่ะจะบอกว่าเอาละถึงจนไงแต่สิ่งที่ไม่ดีจะไม่ทำ
อืม
ที่จริงต้องเป็นอย่างนั้น
ฮะ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ที่จริงต้องเป็นอย่างนั้น และสิ่งที่ดีทำไมไม่คิดล่ะ
อืม
เออ
ที่จะทำไปทำสิ่งที่ไม่ดีทำไม แต่บอกวิธีที่จะคิดเนี่ยมันมีให้คิดไหม
อืม มัน
มันมีความจำกัดอยู่ที่ตัวเขา
อ่าฮะ
ฮะ
ครับ
ใช่ไหมครับ เอาท่านก็บอกว่าเอาละนักกีฬาทีมชาติเก่าพุ่งหลาพุ่งแหลนได้ไปขายลอตเตอรี่ไหวไหม
ฮะ
ถ้าใครก็เห็นโอ้นี่นักกีฬาโอลิมปิกของไทยมาขายลอตเตอรี่
ถามว่าให้ให้
โอเคเขาไม่ไม่รังเกียจหรอกครับไม่รังเกียจ
ให้โควต้าให้โควต้าเขาไหมล่ะ
ฮะ
ไม่รังเกียจหรอกครับ
โควต้าเต็มหมดแล้ว
แต่เขาถามว่ารัฐทำไมไม่ดูแลเขาอะ
อืม
ใช่
ใช่ไหมครับอย่างน้อยที่สุดก็เขานั่งได้นั่งโต๊ะได้
ครับ อืม
ใช่
ทำอะไรได้มั่ง ทำไมไม่ดูแล อันนี้สำหรับสมาคมกีฬาน่าอายมากครับ
ครับ
น่าอายมากๆเลย อย่าไปว่าเลยนะครับว่าโอ้ทำไมไม่คิดในสิ่งที่ดี
อืม
คนอยากคิด แต่บางครั้งเนี่ยมันคิดจนจนแย่แล้ว
ฮะ
บางคนนะเคย
นะ
ฮะ
เป็นอดีต แชมป์
มวยไทย
แชมป์มวยสากล
ฮะ
ถูกจับ
ฮะ
ขายยาบ้า
นี่บางทีถ้ามือตีนทีเท้าดีเนี่ยครับ
อาจารย์ ฮะ
ผมจะบอกว่าคุณไม่ใฝ่ดีเอง
อืม
เพราะมือดีเท้าดี
ฮะ
ทำไมเมื่อเวลาไม่มีเงินจะมาอ้างว่าความจน ความจนต้องตามชั่วมันไม่ใช่
ฮะ
ใช่ไหมครับ
เออ
ครับ
การไม่มีเงินจะตีตีชิงวิ่งราวไม่ใช่ครับ
อืม
มันต้องไปค้นต้นตอว่าทำยังไงให้มีแล้วก็ทำไมมันไม่มี
ครับ
ใช่ไหมครับ แต่ว่าพอเงินไม่มีเว้ยจนเว้ยแย่เว้ยคิดไว้กินเหล้าเว้ยมันก็ไม่ใช่
ไม่ใช่อีก
ใช่ไหมครับ
ครับอาจารย์พูดถึงสมาคมกีฬานิดหนึ่งนะครับเวลาที่มีนักกีฬาของเราเนี่ยเสียสละในการไปเป็นตัวแทนของทีมชาติไทยแล้วเนี่ย
อืม
ครับ
ความจริงสมาคมกีฬาเองหรือรัฐเองเนี่ยก็ควรที่จะดูแลอย่างต่อเนื่องหรือแต่หรือแม้แต่การที่จะการให้มีชื่อเสียงหรือการให้รางวัลเนี่ยอาจารย์
อืม
บางทีเราจะสังเกตเห็นว่าเอาละไปโอลิมปิกมาถ้านักกีฬาแบบมีอาการครบสามสิบสองเนี่ยพอกลับมาเนี่ยโอ้โหต้อนรับกันมากเลยนะ
อืม เสียเลยฮะ
นะฮะแต่ในขณะที่นักกีฬาคนพิการเนี่ยได้เหรียญมาเนี่ย
เออ ไม่ค่อยได้ยินชื่อ
ไม่ค่อยได้ยินอ่ะไม่ค่อยได้รับการต้อนรับคือต้อนรับเหมือนกันแต่ความสำคัญรู้สึกมันจะน้อยลงไปเยอะมาก
ไม่ค่อยดัง ไม่ค่อยดัง ไปสวยไปไปไปอยู่ในส่วนของคนที่ถูกบากบังคับต้องรัฐต้องต้อนรับ
ฮะ
อยู่แค่นั้นเองนะฮะอยู่แค่นั้นเองจริงๆ
ครับบางทีเนี่ยคนที่มือเท้าดีๆที่ได้ชกได้เหรียญทองโอลิมปิกมาได้รางวัลตรงนู้นตรงนี้ได้เป็นสิบล้านยี่สิบล้านจากจากการสนับสนุนผมผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ
ครับ ครับ
ครับ
ที่เขาเออให้กำลังใจสำหรับคนที่เสียสละเพื่อชาติ